ครับ
สวัสดีครับ
ผมช่างโด่งครับ
ช่างวิทย์ครับ
วันนี้มาซ่อมรถกระเช้าครับ E600 ลูกค้าแจ้งมาว่ารถมีน้ำมันรั่ว แต่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่ารั่วตรงไหนเพราะลูกค้าก็ยังหาจุดที่แน่นอนไม่ได้ เราต้องเข้ามาเช็คดูอีกทีหนึ่งครับ ตอนนี้มีเตรียม O-ring มา แล้วก็เตรียม บล็อกวาล์วด้านล่างรถนะครับ มาสำรองไว้ก่อนเผื่อเป็นจุดที่เรา อาจจะคิดว่ามันรั่วจากตรงนั้น หรือบางทีอาจจะเป็นที่สายรั่วไงครับ เราก็ต้องเข้าไปเช็คดูอีกทีหนึ่ง
เบื้องต้นเป็นอะไรครับ
สายกระบอกยืดแตกครับ เดี๋ยวเราต้องถอดสายเพื่อเอาไปทำสายมาใหม่แต่ตอนนี้มันหมุนหัวสายไม่ได้ เราต้องถอดกระบอก master ตัวนี้ออกก่อนครับ เพราะว่าสายที่แตกมันอยู่ข้างใน ตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับ เบื้องต้นที่ตรวจสอบก็คือตอนแรกก็คือเจอสายน้ำมันที่เข้าไปกระบอกยืดมันแตก ก็เลยได้ทำการเปลี่ยนสายใหม่เข้าไปแล้ว แล้วก็ทำการเช็คระบบให้ลูกค้าทุกอย่าง ตอนนี้ก็รถก็ใช้งานได้ปกติเหมือนเดิม น้ำมันก็ไม่รั่วแล้วครับตอนนี้
ดงทำงานที่นี่มากี่ปีแล้วเนี่ย
จริงๆผมทำมาปีหนึ่งแล้ว แล้วก็ออกไปเป็นทหารอีกปีหนึ่ง แล้วก็กลับมาทำที่นี่อ่ะ
ตอนนี้พวกเรากำลังตกอยู่ในที่นั่งลำบาก ถ้าขืนลุยเข้าไปเสร็จมันแน่
มีอะไรพูดถึงเพื่อนร่วมงานบ้างไหม
เอาเป็นพี่ปุ่มแล้วกัน
เฮ้ย ตัวจี๊ด
<laughs> ตัวจี๊ดประจำอู่
เขาเป็นไง
แกสไตล์แบบมึนๆบ้าๆหน่อยนึง
เฮ้ย
แกจะชอบมากวนตีน <laughs> พูดได้ไหมพี่
ได้ได้ได้
<laughs> เวลาเรา ทำงานอยู่ใช่ปะสมมุติเราล้างมืออะไรเสร็จแล้วอย่างเงี้ย แกจะชอบมาล้างช้าๆทีหลังเพื่อนนะจะมาแกล้งเราอย่างเงี้ยทำให้เราตัวเพื่อนเหมือนแกอะ แล้วเราก็กลับไปล้างมือแกใหม่ <laughs> เวลาสมมุติงานหนักๆจะชอบใช้แก แกแรงเยอะดี
เดี๋ยว
เหมือนยังกักกักอยู่นะยังเหมือนยังยังอยู่นะเอาแบบ
กลัวโดนเอาคืนหรือเปล่าเนี่ยกลัวคลิปออกไปแล้วกลัว
เออกลัวกลัวอะไรหรือเปล่า
เดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวโดนอีก
<laughs> โอเคโอเคครับ
<laughs> ครับผม